ถ้าคุณไม่ออกแบบชีวิตของคุณเอง อีกไม่นานคุณก็ตกไปอยู่ในแบบแผนชีวิตของคนอื่น แล้วมันก็จะคาดเดาไม่ได้เลยจริงไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราทำงานประจำเป็นเรื่องดีครับที่เรามีงานทำแต่สุดท้ายวันหนึ่งโอป้าเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง โอป้าก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน สิบเจ็ด ปีครับ มีความฝันมาตลอดครับว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง และแน่นอนครับ จงกล้าออกแบบชีวิตของคุณ นอกจากเอามันอยู่ในหัวแล้ว เอามันเขียนใส่สมุดของคุณในเย็นนี้ครับว่า เฮ้ย เราจะออกแบบชีวิตอย่างไร อยากไปเที่ยวที่ไหน อยากมีวิถีชีวิตยังไง อยากทำงานอย่างไร อยากมีสุขภาพ อยากมีการเงินแบบไหน ให้ออกแบบมาเลยครับว่าคุณต้องการอย่างไร เขียนคำว่า ฉันมี ฉันเป็น ฉันได้รับแล้วนะครับ ให้คุณเขียนมันเลย เมื่อคุณกล้าออกแบบนะครับ ให้คุณเนี่ยหมกมุ่นและใช้เวลากับมันครับ เพื่อหาทางที่จะพัฒนามันไปสู่จุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้าน skill ความคิด ความเชื่อ หรือคุณอาจจะต้องมี mentor ไหม หรือคุณอาจจะต้องมี partner ในระหว่างทางหรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณออกแบบชีวิตของตัวเอง มันมีความสุขครับ และเวลาที่เราทำงานตามที่เราเลือกทำ ไม่ใช่เพราะใครบังคับให้เราทำ หรือใครเลือกให้เราทำ เรามีความสุขมากกว่าจริงไหมครับ หลายครั้งเข้าใจเลยครับว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้สึกอึดอัดตอนที่อยู่ในงานประจำ ถูกสั่งงานหรือบางทีถูกด่าถูกว่าโดยที่แบบเฮ้ยเราก็ไม่ชอบไม่โอเคหรอก แต่นั่นมันก็คือบทบาทในหน้าที่การงานครับ เราก็ต้องเข้าใจจริงป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดว่าหลายคนอยากจะเติบโตมีธุรกิจของตัวเอง ลองกล้าออกแบบความฝันของตัวเองใส่สมุดของตัวเองในค่ำคืนนี้ครับ แล้วมาดูกันสิครับว่าคุณจะสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้หรือเปล่า คือกล้าออกแบบชีวิตตัวเอง เพราะบางครั้งถ้าเราไม่กล้าออกแบบชีวิตตัวเอง เวลาเพื่อนแนะนำอะไรทำไมแกไม่ใส่เสื้ออย่างนี้ทำไมแกไม่พูดอย่างนั้นทำไมแกไม่ไปสัมมนาคนนี้คนนั้นทำไมแกไม่เรียนสิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่ม เราก็จะคอยแต่รับฟังคำของคนอื่นครับ ชีวิตมันไปตามแบบแผนของคนอื่นมาครึ่งชีวิตแล้ว คราวนี้จงให้โอกาสเต็มนะครับว่าครึ่งชีวิตหลังฉันจะออกแบบชีวิตของฉันเอง พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันออกแบบชีวิตของฉันเอง โอปป้าอีสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ